นี่คือหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของจังหวัดบึงกาฬ และยังเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ unseen ที่สุดของประเทศไทย และที่นี่คือ หินสามวาฬครับ และนอกจากหินสามวาฬที่ภูสิงห์ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลานธรรมภูสิงห์จุดชมวิวถ้ำฤาษีที่คนนิยมมาถ่ายรูปกันมากที่สุด จุดชมวิวหินช้าง ประตูภูสิงห์และปิดท้ายกันด้วยสร้างร้อยบ่อ กับการเดินทางของพวกเราจะเป็นยังไง ติดตามรับชมได้กับคลิป พาตะลุยหินสามวาฬจุดชมวิวสุดอลังการที่ภูสิงห์จังหวัดบึงกาฬ ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ทางขึ้นหินสามวาฬนะครับ บรรยากาศทางขึ้นหินสามวาฬนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปติดต่อรถที่จะพาเราขึ้นไปที่หินสามวาฬก่อนนะครับ ทางขึ้นหินสามวาฬนะครับ ก็จะมีร้านอาหารนะครับ ร้านข้าวอะไรอย่างนี้ครับ ก็กินข้าวเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนครับ ก่อนที่จะเดินทางขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นจุดสำหรับซื้อตั๋วนะครับ ขึ้นไปที่หินสามวาฬครับ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อตั๋วกันก่อนครับ โทษนะครับ ตรงนี้เป็นจุดซื้อตั๋วหรือเปล่าครับ ตรงนู้น โอเคครับ นี่นะครับ เมื่อกี้เป็นจุดสำหรับขึ้นรถนะครับ อัตราบริการเข้าป่านันทนาการหินสามวาฬนะครับ ชาวไทย 20 ชาวต่างชาติ 100 บาท ด้านบนนะครับของหินสามวาฬครับก็จะมีจุดท่องเที่ยวหลายจุดนะครับ จุดชมวิวหินช้าง จุดชมวิวประตูภูสิงห์นะครับ แล้วก็จุดชมวิวถ้ำฤาษี มีลานธรรมนะครับ หลายที่เลยครับ เดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันก่อนครับ ตรงนี้เป็นจุดซื้อบัตรนะครับ
ใช่ครับ ค่ะ มากันกี่ท่านคะ
มา4ครับผม
สี่ท่านมีเด็กอายุต่ำกว่า18หรือว่าผู้สูงอายุเกิน60ไหมคะ
ไม่มีครับ
เดี๋ยวเราจะมีค่าเข้าชมคนละ20 บาท แล้วก็รถเป็นเที่ยวเหมาค่ะ ไปกลับ500 บาทต่อรถหนึ่งคัน ก็รวมเป็น580
อ๋อ
บาท เราสะดวกเหมาขึ้นเลยไหมคะ
ครับผม
โอเค งั้นเดี๋ยวลงทะเบียนหนึ่งท่านนะคะ
เดี๋ยวลงทะเบียนครับหนึ่งท่านครับ
ครับจาน เนี่ยครับ ตอนนี้เรากำลังพาทุกคนขึ้นไปที่จุดชมวิวหินสามวาฬนะครับ ทางขึ้นช่วงแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หินสามวาฬหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของภูสิงห์จังหวัดบึงกาฬตั้งอยู่ภายในเขตพื้นที่อนุรักษ์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดงดิบกะลา ป่าภูสิงห์และป่าดงสีชมพู ซึ่งจะเปิดให้เข้าชมตั้งแต่ 5:30 ถึง 5 โมงเย็นครับ ครับเดี๋ยวเราจะพยายามรีวิวทางขึ้นหินสามวาฬให้ทุกคนได้ดูนะครับ โดยบริเวณป่าดงดิบกะลา ป่าภูสิงห์และป่าดงสีชมพู จะเต็มไปด้วยกลุ่มก้อนหิน จะมีหน้าผาและถ้ำกระจายอยู่ทั่วพื้นที่ เกิดเป็นความสวยงามในแบบต่างๆ ที่ทำให้นักท่องเที่ยวอยากจะเดินทางมาเห็นด้วยตาตัวเองครับ แต่ความ unseen ของที่นี่นั้นไม่ได้มีเพียงเท่านี้ ที่ภูสิงห์ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวใกล้หินสามวาฬอีกหลายจุด ถ้าเพื่อนๆต้องการท่องเที่ยวให้ครบทุกจุด ก็จะใช้ระยะเวลาในการเดินทางท่องเที่ยวประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับ เนี่ยครับตอนนี้เรามาถึงจุดแรกแล้วนะครับ เป็นลานธรรมภูสิงห์นะครับ จุดที่เราแวะจุดแรกนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่สำหรับบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ลานธรรมภูสิงห์เป็นลานกว้างๆ เป็นที่ตั้งของหินทรายแดงขนาดใหญ่ มองดูแล้วคล้ายกับราชสีห์หมอบอยู่ข้างลาน จึงทำให้กลายมาเป็นที่มาของคำว่าภูสิงห์นั่นเองครับ นี่ครับลานธรรมภูสิงห์นะครับ ด้านหน้าของเราจะเป็นหลวงพ่อพระสิงห์นะครับเดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อพระสิงห์กันก่อนครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปที่หินสามวาฬครับ ครับตอนนี้เราไหว้หลวงพ่อพระสิงห์เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับไปจุดที่2ครับไปกันครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเดินทางมาเที่ยวที่หินสามวาฬจะมีค่าเข้าชมคนละ 20 บาทนะครับและค่าบริการรถรับส่งแบบไปกลับแบบเหมาคัน ซึ่งจะเป็นรถกระบะสามารถนั่งได้ 8-10 คน อัตราค่าบริการ 500 บาทครับ นี่ครับตอนนี้เรามาถึงจุดที่2แล้วนะครับนี่ครับจุดที่2นะครับจะเป็นหินสามวาฬนะครับ สิรินธรวันลีนะครับหินสามวาฬทางเข้าครับ ทางเข้าก็จะเหมือนเป็นอุโมงค์นะครับอุโมงค์ไม้ไผ่ เดินไปเรื่อยๆครับ ไปครับ ที่จุดหินสามวาฬเนี่ยครับเขาจะมีกำหนดเวลานะครับว่าเราสามารถอยู่ได้ประมาณ 40 นาทีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเราลงไปเราก็จะไปเที่ยวอีก 3 จุดนะครับเมื่อกี้ทางเจ้าหน้าที่บอกมาครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่จุดชมวิวหินสามวาฬครับ ด้านนี้ก็จะเป็นข้อปฏิบัตินะครับเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ ป้ายอันตรายนะครับหน้าผาสูง ช่องทางนี้ก็จะเป็นทางไปวานแม่ไปทางนี้ครับผม นี่ครับแต่ที่เราจะไปตรงนี้ก่อนก็คือเป็นวานพ่อนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูครับ นี่นะครับตอนนี้เราขึ้นมาบนวานตัวพ่อแล้วนะครับ นี่ครับวิวสวยมากครับ ครับตอนนี้เราอยู่กันที่วานตัวพ่อนะครับที่หินสามวาฬนะครับวานตัวพ่อจะอยู่ทางซ้ายมือสุดนะครับ ตรงกลางนี้จะเป็นวานตัวแม่นะครับ วิวครับ ลมค่อนข้างแรงมากนะครับ ครับตรงนี้จะมีนักท่องเที่ยวนะครับกำลังถ่ายภาพอยู่ครับ เมื่อกี้ที่เราเดินไปคือเป็นวาฬตัวพ่อนะครับ ตรงนี้จะเป็นวาฬตัวแม่นะครับ ทางเข้านะครับ ก็จะเป็นอุโมงค์ไม้ไผ่นะครับ ที่หินสามวาฬเพื่อนๆสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะครับ แต่ถ้าจะให้พวกเราแนะนำในช่วงปลายฝนต้นหนาวหรือหน้าหนาว น่าจะเป็นฤดูกาลที่เหมาะสมสำหรับการท่องเที่ยวที่นี่มากครับ นี่ครับตอนนี้เรามาถึงวาฬตัวแม่แล้วนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นวาฬตัวลูกนะครับ ด้านขวามือของเรา ถ้าเรายืนอยู่ที่จุดนี้นะครับ ตรงกลางจะเป็นวาฬแม่นะครับ ซ้ายมือจะเป็นวาฬพ่อ ส่วนขวามือสุดจะเป็นวาฬลูกนะครับ ซึ่งในส่วนของวาฬลูกเราจะไม่สามารถเดินไปได้นะครับ โดยส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนที่หินสามวาฬจะนิยมขึ้นมาที่หินสามวาฬในช่วงเช้า เพื่อมาชมพระอาทิตย์ขึ้น รวมไปถึงชมวิวและทิวทัศน์ที่สวยงาม รับรองเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการมาชมพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่นะครับ แนะนำให้เดินทางมาที่นี่ตั้งแต่เวลา 5:30 เลยนะครับ เนื่องจากพระอาทิตย์ที่นี่จะขึ้นค่อนข้างเร็ว น่าจะประมาณ6 โมงเช้าโดยประมาณครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นวาฬตัวแม่ครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับ สุดทางครับ สุดหน้าผาเลยนะครับ ที่วาฬตัวแม่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศค่อนข้างเสียวนะครับ นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ ก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะครับ สีเหลืองๆเนี่ยครับนี่ครับติดไว้รอบๆ ก็พยายามจะเดินไปนอกเส้นนี้นะครับ นอกเส้นเหลืองนี้นะครับ ชมความสวยงามของหินสามวาฬกันครับ
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much
นี่ครับภาพและบรรยากาศนะครับ ที่หินสามวาฬนะครับ เดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อครับ
we're all screwed
นี่นะครับ ทางด้านนี้จะเป็นจุดที่3นะครับ
when we play our role.
And ignore the problem.
เดี๋ยวเดินไปดูครับ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะครับ เป็นจุดที่ 3 ของจุดที่จะมาแวะนะครับ บนหินสามวาฬนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยมากครับ
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can
นี่ครับ
the other
ที่เขามายืนถ่ายรูปกันตรงนี้ครับ จะเป็นวิวน่าจะ 180 องศานะครับ ตรงนี้จะเรียกว่าจุดชมวิวถ้ำฤาษีนะครับ
first glance? I don't wanna, but I know I gotta do.
ก็จะมีไม้กวาดนะครับ
เรามายืนตรงนี้ครับ
นี่ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะมีไม้กวาดนะครับ มาให้เราขี่แล้วก็กระโดด ขึ้นไปครับผม นี่นะครับ เป็นวิวของที่นี่ครับ วิวสวยงามมากครับตรงนี้ เวลาถ่ายรูปออกมานี่คือแบบโอ้โห อลังการมากครับ
I wish I knew.
นี่นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดนี้ครับ ขี่ไม้กวาดอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็กระโดด ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่จุดที่ 4 ครับ ทางด้านนี้จะเป็นจุดชมวิวหินช้างนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปชมครับ เหมือนคล้ายๆกับหัวช้างนะครับ ครับเป็นวิวตรงจุดชมวิวหินช้างครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่จุดที่ 5 กันต่อครับ ไปครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ 5 นะครับ ประตูภูสิงห์นะครับ นี่ครับ เป็นจุดที่มีการถ่ายทำโฆษณานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่จุดที่ 6 นะครับ ตามมาครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวจุดที่ 6 นะครับ จุดชมวิวสร้างร้อยบ่อนะครับ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปชมครับ ด้านบนจะเป็นเหมือนบ้านพัก ไม่ทราบนะครับผม น่าจะเป็นที่พักของคนที่ดูแลตรงนี้ครับ จุดชมวิวสร้างร้อยบ่อครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ สำหรับจุดชมวิวสร้างร้อยบ่อเป็นจุดชมวิวในภูสิงห์ที่มีลักษณะเป็นหลุมขนาดใหญ่และเล็กสลับกันไป ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ทางด้านนี้จะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกนะครับนี่ครับถ้าจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นจะต้องที่หินสามวาฬครับ บรรยากาศและวิวครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนะครับ ที่จุดที่เราจอดรถครับ ครับ ตอนนี้เราเดินทางกลับมาที่รถแล้วนะครับ ด้านล่างนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของพวกเรา และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ